มันมีช่วงหนึ่งตอนที่เขาแบบถามมาเยอะๆอะหนูแบบเขินมาก มีใครได้ดูไลฟ์ BNK ไหมคะ หนูแบบเขินใช่ปะแล้วหนูก็ยกขาขึ้นมาใช่ปะ แล้วแบบดูดิ หนูใส่กางเกงลายนี้ แล้วก็แบบไลฟ์แล้วคือคนก็เห็นเนาะแบบ ใส่กางเกงนี้ เอ้ยเพื่อนเข้ามาดูด้วยตายแล้วเพื่อนเข้ามาดูด้วย สวัสดีเพื่อนๆของหนู ทักทายค่ะ เนี่ย แล้วก็มีรุ่นพี่เข้ามาดูด้วยหนูแบบเขินรุ่นพี่มากเลยแบบ ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวรุ่นพี่อีกรอบหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เพิ่งเคยจะบอกว่า ไม่ชินกับการไลฟ์ ไม่ชินกับการไลฟ์ ใน IG เลยอะมาได้ไงเนี่ย มาแบบไม่บอกใครค่ะ <laughs> มาแบบไม่บอกใครว่าจะมา เพิ่งจบจากไลฟ์ตู้ปลาก็เลยมาไลฟ์ คือหนูจะบอกว่าหนูอะเคยมาไลฟ์ใน IG แบบรอบที่3มั้ง ตั้งแต่เปิด IG นี้มา ไม่เคยไลฟ์เลย อดปาคุกกี้เลยคุก <laughs> ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องปาให้พักบ้างค่ะ อยากมาทักคนในนี้บ้าง ไม่ค่อยได้คุยกันเลย คิดถึงทุกคนมากๆ โอ้ยทุกคนวันนี้มีเรื่องเล่ามาเล่าให้ทุกคนฟังด้วย คือวันนี้ งูเข้าบ้านนะทุกคน ไม่ได้เข้าบ้าน อยู่นอกบ้าน แต่ว่าเข้ามาในบ้าน ซึ่งแบบว่า งูอ่ะน้องจะไปกินกระต่ายหนู ที่หนูเลี้ยงไว้ แต่ว่าโชคดีที่แบบว่าไม่ได้ทำอะไรน้อง น้องแบบว่า หนูเห็นงูก่อนก็เลยแบบทำให้แบบไม่โดนกิน น้องกระต่ายก็คือไม่รู้เรื่องเลยว่างูมาแบบกำลังจะมาฉกแล้วอะแต่ว่าแบบนอนหลับแบบตลกมากไม่รู้เรื่อง อันไหนโชคดีที่มาเห็นก่อนอะจริงเหรองูเข้าบ้านจะได้เจอเนื้อคู่ใช่เหรอคะหนูนึกว่างูเข้าบ้านคือจะถูกหวยอะทุกคน หนูนึกว่าแบบงูเข้าบ้านคือแบบแปลว่าจะถูกหวย แล้ววันนี้ไลฟ์ใช่ปะมีเรื่องฮาๆจะเล่าให้ฟังวันนี้ไลฟ์ของ BNK ใช่ไหมคะหนูจะบอกว่าหนูอะคือแบบด้วยความที่แบบเราชิลๆใช่ไหมเราก็เลยแบบใส่กางเกง อยู่บ้าน <laughs> แล้วแบบว่ามันมีช่วงนึงตอนที่เขาแบบถามมาเยอะๆอะหนูแบบเขินมากมีใครได้ดูไลฟ์ BNK ไหมคะหนูแบบเขินใช่ปะแล้วหนูก็ยกขาขึ้นมาใช่ปะ แล้วแบบดูดิ หนูใส่กางเกงลายนี้ กางเกงนอน แล้วก็แบบไลฟ์แล้วคือคนก็เห็นเนาะแบบ ใส่กางเกงนี้ <laughs> อ้าวคุณนนท์ <laughs> คุณนนท์สวัสดีค่ะ คุณนนท์สวัสดีค่ะ คุณนนท์ ทำไมถึงมาไลฟ์ใน IG เอ่ย อยากมาไลฟ์ค่ะ เพราะว่าไม่เคยแล้วแบบหนูจะบอกยังไงอะคือแบบทุกคนอะไลฟ์ใน IG บ่อยมากเลยใช่ปะแต่หนูอะไลฟ์แต่ใน I am แล้วก็แบบว่าไม่ค่อยได้มาไลฟ์ในนี้เลยอะก็เลยอยากมาไลฟ์ในนี้ เอ้ยเพื่อนเข้ามาดูด้วยตายแล้วเพื่อนเข้ามาดูด้วย สวัสดีเพื่อนๆของหนู ทักทายค่ะ เห็นเพื่อนไลฟ์ก็เลยอยากมาไลฟ์บ้างไง รู้สึกว่าแบบเออทุกคนไลฟ์ใน IG <laughs> เห็นทุกคนไลฟ์ใน IG ไงก็เลยอยากมาไลฟ์บ้าง ได้ไหม เพื่อนมาทวงงานแล้ว <laughs> ไม่ค่ะ ไม่ทวงนะคะ หนูส่งแล้วทุกคน หนูส่งแล้ว หนูส่งแล้วนะ โอ๊ย มีเพื่อนมาดูไลฟ์ด้วยอ่ะเขินอ่ะ <laughs> เขินเพื่อนอ่ะ เขินรุ่นพี่ด้วยค่ะ นี่หนูนี่ถือว่าเป็นการแบบว่า <laughs> เขาเรียกว่าอะไร FaceTime กับรุ่นพี่ครั้งแรกใช่ไหมก็ฝากตัวด้วยนะคะ รุ่นพี่ ฝากตัวด้วยค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวค่ะ หนูไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ <laughs> คนที่เห็นในไลฟ์ไม่ใช่หนูนะคะล้อเล่นค่ะ ฟอร์เจนเป็นอะไรกันคะ เป็นแฟนกันค่ะ เขาเป็นแฟนกันนั่นน่ะ เขาเป็นแฟนกัน เพลงไปถึงไหนแล้วคะ เพลงก็ใกล้จะออก Final Version แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ทำเทคนิคนิดหน่อยค่ะ <laughs> เทคนิคทางเทคนิคนิดหน่อย น่าจะเดี๋ยวเขาก็น่าจะออก vlog ออกเรื่องราวให้ดูแหละว่า ระหว่างนี้หลังจาก demo version มาเวอร์ชันเต็มเราทำอะไรไปบ้างเรา นั่นแหละค่ะ ก็อยากให้เราติดตามนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เดี๋ยวจะไปแล้วนะ จะก็มาทักทายค่ะ มาบอกคิดถึงนะคะ ดีใจที่ได้มาไลฟ์ใน IG บ้าง เพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย Facebook ก็คือตลอดที่มี Facebook มาไลฟ์ไปแค่ครั้งเดียว <laughs> อันนี้ก็คือไลฟ์ไปแค่3ครั้งนะคะ รวมครั้งนี้ก็คือครั้งที่3แล้ว แต่ว่าต่อไปก็หวังว่าจะไม่ต้องมาคอยนับรอบแล้วว่าจะไลฟ์กี่ครั้ง เพราะว่าจะมาไลฟ์ใน IG บ่อยๆ จะได้เจอทุกคนบ่อยๆด้วย เนี่ย แล้วก็มีรุ่นพี่เข้ามาดูด้วยหนูแบบเขินรุ่นพี่มากเลยแบบ ต้องมาฝากเนื้อฝากตัวรุ่นพี่อีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็เพื่อนด้วยค่ะ <laughs> เพื่อนเพื่อนสวัสดีเพื่อนเพื่อนเนี่ยเป็นครั้งแรกอู้ฟิลเตอร์หลุด <laughs> อ่ะให้แบบไม่มีฟิลเตอร์บ้าง โอเคทุกคนไปแล้วนะ พี่รหัสเข้ามาดูยัง พี่รหัสหนูคือสับสูญไปแล้วค่ะ คือไม่รู้ว่าพี่รหัสไปไหนอะแบบ เนี่ยพี่รหัสฟังหนูนะ <laughs> ฟังหนูด้วยนะ พี่มาตอบหนูบ้างนะ แบบหายไปเลยอะ พี่รหัสน่าจะยุ่งค่ะ น่าจะแบบว่าเรียนมันเรียนหนักด้วยแหละ ก็น่าจะแบบวุ่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเข้าใจได้ว่ายุ่งนะครับ โอเค พี่เพิ่งมา หนูจะไปแล้วค่ะ เอ้ยแต่ตอนนี้มีพี่รหัสบุญธรรมแล้วนะคะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ง้อแล้วค่ะ <laughs> ลาเล่นนะ ง้อ ง้อ ง้อค่ะ ง้อ ง้อนะคะ พี่รหัสก็นั่นแหละ อย่าลืมนะ เขาดูอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้อะ ดูไม่เป็นอะ ทำไงอะ พี่รหัสก็เหมือนความรัก อะไรอะ รู้ว่ามีแต่หาไม่เจอ คมมากค่ะพี่ บาดนิ้วสิบสิบสิบแล้วเนี่ย เอ้ย ไม่ รุ่นน้องเขียนมาหาว่าหนูดูไลฟ์พี่อยู่ <laughs> เอ้ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูไลฟ์นะคะ ไม่ค่อยได้มาไลฟ์ตรงนี้ ตรงที่แบบเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รู้จักอยู่เท่าไหร่ค่ะ ไปแล้วค่ะ Stay safe always Stang. Thank you so much. Thank you. You too. Stay safe, guys. โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย เจอกัน ไว้จะมาไลฟ์บ่อยๆ ค่ะ บ๊ายบาย ปิดยังไงเนี่ย <laughs> โอเค